อะโล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ ใน game Blade and Soul นั่นเองวู้ฮู้คือ game Blade and Soul นี้นะคะ ก็จะเป็น game แนว mmorpg จากค่าย Garena นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Jubjang ก็จะเข้ามาเลือกอาชีพแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเล่นตัวอะไรดี เพราะว่าแต่ละตัวก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอาชีพให้เลือกค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยด้วย อันนี้นะคะก็คือจะเป็นจิน อันนี้เป็นเผ่านะคะกร แล้วก็จะมีลิฟอีกอันนึงก็เป็นยุนนะคะทุกคน คือสำหรับ Jubjang เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็จะมาเล่นลินแล้วกันนะคะ ก็คือเผ่านี้นั่นเองเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ดูตะมุตะมิมากเลยอะอาชีพนะคะ Jubjang ขอเลือกเป็นนี่ Warlock อาชีพเขามีเยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Warlock Assassin Blade Dancer Warden Summoner นะคะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือ Sky Seer นั่นเองค่ะ แต่ละตัวเนี่ยน่ารักไม่แพ้กันเลยนะ อาชีพแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายกันไปนะคะ ต่อไปก็คือการแต่งตัวละครนะคะ ตัวน้องน่ารักมากเลยอะตกแต่งได้เยอะแล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอุ๊ยน่ารักอะ หลังจากที่เราเลือกรูปแบบร่างกายแล้วนะคะ เราก็สามารถมาเลือกหน้าได้ด้วย อยากได้ตาแบบหวานๆ อุ๊ย อันนี้แบวมาก สามารถเลือกทรงผมได้ด้วย อิสระมากๆ ทางด้านการแต่งตัวนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ภาพกราฟิกของเขาก็สวยมากๆด้วย เพราะว่าตอนนี้นะคะ Blade and Soul เขาได้มีการอัปเดตภาพกราฟิกเป็น Unreal Engine โฟร์ แล้วด้วยค่ะทุกคน คือจากภาพเดิมเนี่ยที่ว่าสวยแล้ว แต่มารอบนี้ Unreal Engine โฟร์ นั้นเขาทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ภาพสวยกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม ดูดีกว่าเดิมด้วย ที่ Jubjang แต่งคร่าวๆเนี่ย เรายังสามารถปรับปรุงเรื่องใบหน้าได้ รายละเอียดใบหน้าก็ปรับปรุงได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดร่างกายอีกด้วย เรียบร้อยนี่ ตัวละครของเรามาแล้วนะคะ กับอาชีพ Warlock ของ Jubjang นั่นเอง โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอะป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ดูซิว่าเราเนี่ยจะเก่งแล้วก็น่ารักขนาดไหน โอ้โห ทุกคนดูดิ อันนี้ก็คือเมืองนะคะ คนเล่นเยอะเลยแฮะ ดูดิ เขามาหัวสกิลกันอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ภาพสวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูน้ำดิ ภาพน้ำ ภาพพระราชวังต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัดมากๆนะคะ ภาพสวยมาก แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเห็นได้ชัดมากๆเลย คือจะบอกว่าดูในวังมาเยอะแล้วนะคะ กลัวเพื่อนๆจะบอกว่าสวยแต่ในวังหรือเปล่า จริงๆแล้วสำหรับ Blade and Soul เนี่ยตอนนี้สวยทุก map เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือพื้นที่ป่านะคะ ทำออกมาได้ค่อนข้างเสมือนจริงมากๆทุกคนดูดิ อลังการเวอร์อะ อุ๊ยสวยมากอะเอาตรงๆเห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยนะ จริงๆแล้วเมื่อก่อน Jubjang ก็เล่นนะคะ Blade and Soul อะแต่ว่าตอนนี้ยอมรับเลยว่า Unreal Engine เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเราเห็นความสวยงามของป่าไม้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนพื้นที่กันบ้างดีกว่าวิธีการเล่นนะคะ การย้ายไปที่ต่างๆเนี่ยก็ไม่ยากเลยเพียงแค่เราเปิดแผนที่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จิ้มไปตามวาร์ปได้เลยค่ะ เราก็จะสามารถใช้พลังเคลื่อนที่ไปยังจุดที่เราต้องการได้แบบทันทีทันใดเลย เรามีทั้ง feel พระราชวังแล้ว มีเขาแล้วจะไม่มีทะเลได้ยังไงล่ะครับ นี่ก็คือทะเลนะคะ น้ำสมจริงมากๆเลย monster ก็ทำออกมาได้ดูดีขึ้นนะคะ คือจะบอกว่าแต่ละ map เนี่ยบรรยากาศเขาจะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะ ความสวยงามเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะคะ และนี่นะคะ Jubjang ก็มาอีกที่หนึ่งแล้ว อันนี้ก็คือแอ่งน้ำสวงสวรรค์นั่นเองค่ะ คนเยอะมากๆเลยอะคือจะบอกว่า Blade and Soul เนี่ยคนเล่นเผ่าของ Jubjang ก็เยอะมากๆเหมือนกันนะคะวิคนนี้น่ารักชะมัด มีชุดคริสต์มาสด้วยอะโหแฟชั่นเขาอลังการมากๆเลยนะเนี่ยโหแต่ละคนแบบชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอะดูคนนี้ดิเซ็กซี่เวอร์โอ้ยอยากได้บ้างอะไหนขออนุญาตส่องแฟชั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ดูซิว่าแฟชั่นเขามีอะไรบ้าง โอ้ยทุกคนดูตาดิ มีสายตาได้ด้วยอะอย่างสวยอะโหชุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้มาเป็นแบบว่า robot เลยอะโอ้ยน่ารัก น่ารักมาก คือเสื้อผ้าของเขาแต่ละตัวเนี่ยสามารถเอามาย้อมสีได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากเสื้อผ้าซ้ำกับคนอื่นก็ต้องเอามาย้อมสีตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ Jubjang บอกเลยนะว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลย น่ารักมากเป็นชุดกระต่ายอ่ะหูอยากได้อ่ะ monster ตรงที่ Jubjang พาไปดูตอนแรกเนี่ยอาจจะยังโหดไม่มากพอ รอบนี้โหดกว่าเดิมนะเดี๋ยว Jubjang จะตีให้ดูว่าเขาเนี่ยจะมีความโหดมากขนาดไหน นี่ล็อกไปก่อนเลย ตีกันดีนัก ต้องจัดการ เออโอ้โหพุ่งไปเลยมังกร skill อลังการมากว้ายอุ้ยอุ้ยตกใจ ออกไปนะพี่เคอ้าวออกไปนะ ล็อกหลบ ล็อกหลบ โอ้เป็นไงล่ะ บอกแล้วนะคะ ถึงตัวใหญ่เนี่ยแต่มาเล่นกับน้องก็ไม่ได้นะ น้องเด็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูนะพี่โจมตี เฮ้ย โอ้โห มันตีกันแล้วแจงล็อกไปก่อนเลย แล้วก็ใช้ skill จัดไป skill แบบหนึ่ง step มังกรทะยานฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทุบเราอะโอ้โห โดนลุม โดนลุม เฮ้ย อุ้ย นึกว่าตายแล้ว ตาย ตกใจ เมื่อกี้ตกใจจริงแต่นึกว่ามันตายไปแล้วนะคะ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน เราต้องหนีไปตั้งหลักบ้างนะคะ ไป ถือโล่มาเชียวนะ คีย์ลัดต่างๆเนี่ยก็ใช้ไม่ยากเลย เวลาเราจะเปิด item เนี่ยเราก็แค่กด I ขึ้นมาแค่นั้นเอง แล้วก็ยังมีนี่กด เอฟ เก้า ขึ้นมานะคะ ก็จะเจอเป็นร้านค้า diamond ซึ่งเราเนี่ยสามารถมาดูเครื่องแต่งกายตรงนี้ได้ด้วย ใครที่อยากได้ชุดเร็วๆนะคะ ก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ แต่ละชุดเนี่ยก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไปด้วย ตอนนี้เนี่ย Jubjang คิดว่าเราพร้อมที่จะไปลงดันแล้วแหละ กลัวว่าเดี๋ยวจะโชว์ skill อลังการไม่มากพอนะคะ เดี๋ยวเราจะเจออะไรที่โหดกว่านี้อย่างแน่นอนเอาเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยเราต้องการปาร์ตี้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่กิ๊กกับน้องปางกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เย้
พร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพาลงคุกใต้ดินมังกรดำ
โอ้ยพี่มันน่ากลัวปะเนี่ยเป็นคุกเลยนะผีผีปะเนี่ย
อืม ไม่มีผีแต่ว่าบอสมันเป็นแบบปีศาจแขนเดียว
ฮะ
อ่า
แล้วไอ้แขนอีกข้างนึงมันหายไปไหนอะ
ไม่รู้ใครกินไป
อ้าว
มันน่าจะกินเองหรือเปล่ามันหิวหรือเปล่าโอ้โห
อืม ตรงนี้เขาเปลี่ยนใหม่ด้วย
ที่นี่น่ากลัวนะเนี่ย
เมื่อก่อนมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้เขาเปลี่ยนตามฤดูเอ้ยเขาเรียกว่าเทศกาลฮาโลวีนช่วง
เฮ้ย
อ๋
นี้
ตอนนี้มีฮาโลวีนเขาก็เลยแบบโอ้โหจัดพื้นที่ให้แบบเป็นเทศกาลเลยว้าย
อ อะไร
มีผีด้วยข้างบนนะดูดิ
โอ้ยพี่กิตไหนบอกไม่มีผีไง
มัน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 ฉากมั้งมันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ผีเต็มเลย
โอ้น่ารัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปกันอ่ะฉันขอให้พวกเธอดูอะไรก่อนได้เปล่า
เฮ้ยมีอะไรดูอ่ะ
อะไร
ดูชุดเราดิชุดเราเป็นชุดแฟชั่นน่ะน่ารักไหม
โอ้โห
น่ารักใครเห็นก็ว่าน่ารักปะปะปะ
ไปเถอะ
ไปหามังกรกันเถอะไปพี่แจงไปพี่กิต
ปะ
ลงมายัง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ววิ่ง
เปิดก่อนได้เปรียบ
เอ้ย
อุ้ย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 
โอ้โห
โคตรแรง
พี่โอ้โหหนูแทงให้อยู่ตีเลยโอ้โห
ต้องโดดหนีฉันขอโจมตีระยะไกลแล้วกัน
สามสิบสามล้านเอาอะไรมาสู้
พี่ว่าเราจะรอดไหมพี่พูดพี่ว่าเราจะรอดไหม
มาเอาอะไร รอดรอดรอด
เฮ้ยรอดดิระดับเราสู้รอดได้อยู่แล้ว
มันปล่อย skill ใส่แจงพี่เอาเลย
อ้าสลบ
ยิงอะไรยิงอะไรใครยิงอะไรว้าย
แกช่วยด้วยโอ้
เออเฮือ
หนูตายเฮือก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ปังตายพี่กิตไอ้ปังตายแล้วพี่กิตพี่กิตแทงไว้อย่าให้มันมาตีแจงนะแจงตายเลยนะพี่
โอ้ พี่ พี่ไม่ใช่คนแรก
แจง warlock นะพี่แจง warlock ช่วยแม่หน่อยลูก
ไปอ่ะ
เออตีมันลูกตีมันพูดแจงตีอยู่พี่เอาเลยไหวชิวมันต้องไหวดิตีมันลูกตีมัน
เลื่อนไปเหลือสิบล้านแล้ว
ไปไม่ได้
โอ้ยอย่างเหนื่อยอ่ะอุ้ยมันเผาใจอีกแล้วพี่กิต
Jubjang แกถอย
อะไรนะ
หนึ่งเอาไม่ทันแล้ว
โอ้ยโดนไฟเผาโดนไฟเผามันดูดเหรอโอ้โหตายหมดเลย
โอ้ยล้มว่ะ ตายหมดเลย
โห
ยังโหดอ่ะ
โหดจัด
พอแล้วนะเราจะไม่ไปดันนั้นอีกแล้ว
<laughs>
โคตรยากเลยพี่
ยากแต่ว่าจริงๆแล้วคนเขาผ่านได้กันเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึก
เอ้ยมัน ใช่ครับ
skill แล้วก็ จะต้องดู mechanic ของบอสด้วยว่าบอสเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแต่ละ
ใช่
skill มันใช้ยังไงบ้าง จริงๆแล้ว game นี้เล่นไม่ยากแล้วก็พวก dungeon เนี่ยจริงๆแล้วผ่านไม่ยากนะแต่ว่ามันต้องใช้ประสบการณ์
งั้นเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยเรารวมตี้ให้ครบสี่คนแล้วค่อยมาลงใหม่แล้วกันนะพี่นะ
ใช่เพราะว่าเรามีอีกคนหนึ่งที่จะเล่นด้วย
เออเราต้องเชิญมีคน
<chuckles> เดี๋ยววันเนี้ยแจงจะแยกตัวไปฝึก skill ของตัวเองก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราไม่รอดแน่นอนเลยแล้วครั้งหน้า
อ๋อ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเรามาลงกันใหม่มาดูซิว่าเราจะผ่านกันหรือเปล่าขอแบบยากๆหน่อยนะพี่กิต
เออได้สิแล้วปะ
ได้พี่แจง
โอเคค่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราสามคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจะไปฝึก skill แล้วก็จะไปดูอะไรอีกหลายๆอย่างให้ตัวละครเราเก่งมากกว่านี้นะคะเป็นว่าถ้าใครอยากมาเล่นกับพวกเราเนี่ยมาเล่นด้วยกันได้นะคะที่ Blade and Soul นั่นเองตอนนี้เนี่ย Unreal Engine โฟร์ นะคะภาพสวยอลังการงานสร้างมากขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นกราฟิกต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็น skill ตัวละครแล้วก็ตัวละครเองด้วยน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมนะคะใครที่สนใจจะมาเล่นกับเราเนี่ยก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะกับ
ใช่ครับ
Blade and Soul เนาะโหลดมาได้เลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ
คงมูลครับผมมีเซิร์ฟเดียวตอนนี้
ครับผมอยู่ฮงมุนนะคะ
อืม
add friend กันมาเล่นด้วยกันได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอก็คือใครลงดันเมื่อกี้ผ่านเนี่ยก็มาพาพวกเราลงด้วยนะคะ
มาแนะนำด้วยนะคะ
มาแบกมาแบกหน่อยค่ะโอเค
เอ้ย
แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะครั้งนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปกติพี่ก็ลงผ่านนะแต่ไม่จำไม่ได้ท่านเองแหละ
ไม่ต้องเลยโห
โอ้ ย
ย ขอไปร้านฝึกฮงมุนก่อนไม่ไหวแล้วขอไปฝึกตัวเองแป๊บหนึ่ง
ฮายอย
ไป